Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน ส่งประกันสังคมมา เจ็ด ปีค่ะ เงินเดือนสุดท้าย หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อายุครบ ห้าสิบห้า ปีได้ได้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อ่านี่คือคำถามที่ทางผู้ชมทางบ้านนะครับ พิมพ์มาถาม ก่อนอื่นเราทราบกันก่อนว่าเงื่อนไขและหลักเกณฑ์นะครับของบำนาญและบำเหน็จนะครับ มันมีเงื่อนไขต่างกันตรงที่ถ้าเป็นบำนาญจะจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดเป็นปีคือ สิบห้า ปีนะครับ กรณีเป็นบำเหน็จคือกรณีจ่ายน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนั่นแหละก็จะได้เข้าบำเหน็จนั่นเองนะครับ ซึ่งในโจทย์คำถามนะครับที่ผู้ถามถามมานะครับได้รับบำเหน็จแน่นอน เพราะว่าจ่ายแค่ เจ็ด ปีนะครับ เพราะนั้นเมื่อได้รับบำเหน็จนะครับ เราก็สามารถที่จะไปดูได้นะครับ ไปดูเงินบำเหน็จของเราที่สะสมอยู่นะครับ ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ เพื่อเข้าไปดูในส่วนของสิทธิประโยชน์นะครับ สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ ซึ่งเป็น บำเหน็จ บำเหน็จทดแทนนะครับ บำเหน็จชราภาพนะครับ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบกรณีสงเคราะห์บุตร สงเคราะห์บุตรและชราภาพไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ก็จะได้รับนะครับเป็นบำเหน็จ ซึ่งบำเหน็จนั้นนะครับจะได้รับนะครับในส่วนของ ผู้ประกันตน ในส่วนของเงินสมทบนายจ้าง ในส่วนของถ้ามีเงินสมทบของภาครัฐนะครับ แล้วก็ยอดรวมเนี่ยจะได้รับนี้และ และยังมีผลประโยชน์นะครับ ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะครับ ผลประโยชน์ตอบแทนเพิ่มเติมขึ้นอีกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ เรียกว่าอัตราผลประโยชน์นะครับ ซึ่งเป็นผลประโยชน์เพิ่มเติมมาจากของเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะ จากหน้านี้ นะครับ สมมุตินะ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับ ของแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยจ่ายเงินสมทบนะครับ ไม่ครบปีนะครับ อาจจะจ่ายไม่ครบปี หรือเงินสมทบฐานเงินสมทบนะครับ แตกต่างกันออกไป มันก็จะส่งผลในของการ หัก เงินประกันสังคมนะครับ หักเงินสมทบประกันสังคมด้วยเช่นเดียวกัน ก็ทำให้ยอดการสะสมมันต่างกันนะ อันนี้มันใช้มาตรฐานของแต่ละท่านเนี่ย ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านเงินสมทบฐานเงินสมทบ แตกต่างกันไปนะครับ แต่ทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้นะ เพราะว่าทุกคนนะมีข้อมูล ทุกคนที่ทำงานส่งประกันสังคมมีข้อมูลอยู่ในประกันสังคมอยู่แล้ว ก็สามารถเข้าไปดูของตัวเองได้นะครับ ที่ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือทาง แอดไลน์ เอส เอส โอ ไทยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่ง เนี่ยมัน คราวนี้ไอ้เรื่องผลประโยชน์เนี่ย เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็แล้วแต่ปีนะครับมันจะมาคาดคะเนว่าเป็นผลประโยชน์ นะครับหรือได้รับอัตรานี้เท่ากันนะครับในทุกๆปีนะครับก็คงบอกแบบนั้นไม่ได้ก็ในช่วงปีสุดท้ายนะครับก็สามารถที่จะไปยื่นนะเดี๋ยวเขาจะคำนวณให้เลยว่าคุณได้รับผลประโยชน์เท่าไหร่คุณได้รับอะไรเท่าไหร่นะครับรายละเอียด เท่าไหร่นะครับแล้วก็บอกคุณว่าได้บำเหน็จเป็นเงินก้อนน่ะรวมเท่าไหร่แต่เบื้องต้นก็ไปเช็คของตัวเองได้นะครับอย่างที่ผมบอกก่อนจากกันนะครับ Around-Review ขอแนะนำเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับโดยแนะนำวิธีการสมัครและรายละเอียดต่างๆนะครับทำกันได้เลยตามคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เดินนะครับเข้า ดับเบิลยู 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 นะครับ เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดเข้าไปสู่ระบบนะครับหากท่านยังไม่มี username password ให้ทำการกดสมัครสมาชิกตรงนี้นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกนะครับจะพาทุกท่านไปดูข้อตกลงและรายละเอียดนะครับก็สามารถอ่านรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดแล้วก็ติ๊กฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับและกดถัดไป กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักหมายเลขโทรศัพท์นะครับรหัสผ่านตั้งได้เองเลยนะครับคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ แล้วก็อีเมลก็ใส่ได้ก็ดีนะครับถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็กดถัดไป ยืนยันตัวตนนะครับสามารถยืนยันตัวตนได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับให้ทำการคลิกขอ โอ ที พี นะครับ โอ ที พี จะส่งไปยังโทรศัพท์นะครับ ให้ทำการกรอก โอ ที พี นะครับหกหลักแล้วก็กดยืนยันนะครับมันจะ ขึ้นคำว่ายืนยัน โอ ที พี สำเร็จ เมื่อยืนยัน โอ ที พี สำเร็จแล้วนะครับทุกท่านสามารถเข้าไปใช้บริการประกันสังคมกรอก username นะครับแล้วก็ password ได้เลยแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบทุกท่านจะเข้ามาสู่นะครับข้อมูลนะมีทั้งหมดสามส่วนด้านบนนะครับส่วนที่หนึ่งคือข้อมูลผู้ประกันตนนะครับมันก็จะขึ้นชื่อนามสกุลของเราวันเดือนปีเกิดเป็นผู้ประกันตนอะไรนะครับสิทธิ โรงพยาบาลนะครับปัจจุบันอยู่ที่ไหนนะครับสปสที่รับผิดชอบนะครับจังหวัดอะไรเป็นผู้ประกันตนมาตราไหนสามสิบสามหรือสามสิบเก้านะครับหรือสี่สิบนะแล้วก็วันที่สิ้นสุดผู้ประกันตนวันเริ่มใช้สิทธิผู้ประกันตน นะครับข้อที่ส่วน ส่วนที่สองนะครับจะเป็นข้อมูลประวัติไม่ว่าจะเป็นประวัติการขอรับสิทธิประโยชน์ประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการประวัติการทำธุรกรรมต่างๆสามารถลองไปเล่นได้นะครับคลิกเข้าไปดูรายละเอียด ส่วนรายการที่สามนะครับจะเป็นเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม เปลี่ยนสถานพยาบาลนะครับสถานะการทำธุรกรรม ระบบจองคิว การจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ พี ดี พี เอ กองทุนเงินทดแทน ข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลส่งเงินสมทบ ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นี่คือข้อมูลนะครับที่ท่านสามารถที่จะคลิกเข้าไปดูยังเมนูต่างๆ สมมุติผมคลิกเข้าไปที่เมนูขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมปั๊บนี่มันจะพาท่านมาสู่เมนูย่อยนะครับ ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยนะครับคลอดบุตร สงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ เมื่อลองคลิกเข้าไปในเมนูย่อยอีกทีนะครับ สมมุตินะคลิกคลอดบุตรปั๊บมันจะพาคุณมาสู่เมนูย่อยของเมนูย่อยก็คือฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพค่าคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ถ้าคลิกเข้าไปอีกเนี่ยมันจะพาคุณไปสู่หน้าจอรายละเอียดนะครับ ด้านในอ่ะเดี๋ยวเราคลิกให้ดู เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็สามารถกรอกรายละเอียดนะครับ ค่าฝากครรภ์ตามเกณฑ์คุณภาพกรอกรายละเอียดได้เลยนะครับเนี่ยรายละเอียดตามที่เขาขึ้นให้คุณกรอกนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแนบอัปเดตเอกสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารแนบใบเสร็จรับเงินนะครับ อัปโหลดแนบใบรับรองแพทย์หรือสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะครับ ระบุวันที่ตรวจครรภ์และอายุครรภ์นะครับ อัปโหลดเอกสารแนบทะเบียนสมรส หรือสำเนาทะเบียนการหย่าพร้อมบันทึกแนบท้ายนะครับ แล้วก็ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เพื่อรับเงินนะ เพราะว่าเขาจะโอนเงินมายังพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ติ๊กข้าพเจ้ารับรองว่าข้อความข้างต้นถูกต้องตามจริง รายละเอียดต่างๆ อ่านดูรายละเอียดนะ คำเตือนในกรณีผู้ขอรับผลประโยชน์ทดแทนให้ข้อมูลเป็นเท็จอาจมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสี่หนึ่ง นะครับ ระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับรายละเอียดก็ดูให้ดีๆนะครับ อ่านแล้วก็กดบันทึกปั๊บนะครับ สรุปข้อมูลการขอรับผลประโยชน์นะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้ให้กดตกลงนะครับบันทึกข้อมูลเรียบร้อย เมื่อบันทึกข้อมูลเรียบร้อยกดตกลงปั๊บนะครับ ขั้นตอนจะเป็นการบันทึกสำเร็จ ก็สามารถกลับไปสู่หน้าระบบได้นะครับ เพื่อทำรายการอื่นต่อไปนะ ลองดูนะครับ ลองไปใช้กันดู